สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับบอยบ้านๆเช่นเคยครับ วันนี้จะมารีวิวการแกะถอดพานท้ายสำหรับมือใหม่ที่กำลังอยากทดลอง แกะเจ้าตัวปืนนั่นเอง ตัวนี้จะเป็น อี พี ของการแกะพานท้ายนะครับ ง่ายๆ แบบบอยบ้านๆเลยแล้วกันครับ อุปกรณ์ที่เราใช้เนาะพานท้ายนะครับ จะใช้แค่ หัว สี่แฉกเท่านั้นนะครับ สามารถใช้งานถอดพานท้ายได้เลยง่ายๆสำหรับเจ้าตัว Body อี เอ็น ซี หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ หรือว่าจะเป็นปากแบนก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ น็อตเขาจะมีมาสองแบบ ก็ จะมีสองหัวเนาะ จะมีแบบแบนกับ สี่แฉกอย่างนี้สามารถใส่ได้เลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่วางไว้ เดี๋ยวเราจะมาแกะทีละขั้นตอนเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นขั้นตอนของการแกะพานท้าย โอเคครับ อันดับแรกเลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นพานท้าย เอส แอล เค เป็นตัวเล็กนะครับ สามารถดึงถอดได้เลยเพราะว่าใส่กับแกนพานท้าย X-Power แกนพานท้าย X-Power ดียังไงนะครับ จะไม่มีตัวล็อกตรงนี้ สามารถดึงออกได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใช้แรงเยอะในการดึง เจ้าตัวนี้ครับ สลักนี้ให้สุดเลย เพื่อที่จะดึงออกนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ ง่ายๆเดี๋ยวผมทำให้ดู จะได้เห็นชัดๆนะครับ อ่า นี่ ใส่ได้เลยครับ เนี่ย ล็อกเลยครับ แน่นเลยนะครับ ไม่ไปไหนเลย ถอดก็ง่ายๆ เรียบร้อยครับ ต่อมา ต่อมาเราใช้ไขควงแล้วนะครับ อันนี้ใช้ไขควงตัวสี่แฉกเนาะ ก็ แทงเข้าไปในแกนพานท้ายเลยนะครับ เขาก็จะมีน็อตอยู่ อ่า พอเราได้ปุ๊บ เราก็ขันเลยครับ ทีนี้ ขันให้มันคลายออก ทวนเข็มนะครับ โอเค ค่อยหมุนออกเนาะ สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนพานท้ายเองนะครับ ง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้อง ไปให้ช่างเปลี่ยนเลยเลยนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลย นี่ครับ เราก็จะมีน็อตออกมานะครับ เทน็อตออก นี่ครับ ระวังนิดหนึ่งนะครับ มือใหม่อาจจะ จะถอดยากนิดหนึ่งครับ แต่ผม ถอดบ่อยอยู่เนาะ ก็ง่ายๆครับ ไม่ยาก เรียบร้อยครับ สำหรับการถอดแกนพานท้าย นี่เลย เรียบร้อย นี่หูกวินนะครับ ของ อี เอ็น ซี เดิม เราก็แยกไว้เป็นชุดเป็นชุดนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการหยิบหรือว่าไม่งงสำหรับมือใหม่นะ เท่านั้นเอง โอเคครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไป เดี๋ยวบอยพาไปดูการแกะเจ้าตัวรางหน้า ไปกันเลยครับ